โอเคค่ะติวเตอร์ยิมคะพูดถึงบรรยากาศวันนี้หน่อยวันนี้เราแบบมีการรวมตัวกันทำไมคะ
ครับผมวันนี้ก็ตอนจบพี่เจตคนกลางแล้วครับก็รู้สึกว่า
อืม
ตื่นเต้นดีใจที่ได้ดูแบบดูตอนจบพร้อมกับแฟนคลับทุกคนครับ
อืมซึ่งแบบวันนี้ก็แบบมีแฟนๆมารออยู่ข้างนอกเต็มเลยได้มีโอกาสเห็นเขาหรือยังคะ
ใช่วันนี้ เห็นแล้วฮะเพราะเดินไปเข้าห้องน้ำบ่อยมากวันนี้
นะเขาก็รออยู่ <laughs> เป็นไงบ้างคะที่แบบสุดท้ายแล้วแบบซีรีส์ของเรามันเดินทางมาถึงแบบตอนสุดท้ายแล้ว อี พี สุดท้ายแล้ว
ก็จริงๆก็จริงๆก็อยากขอบคุณแบบแฟนคลับทุกคนนะครับที่แบบเหมือน support ซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมาครับผมที่ support ตั้งแต่แรกแล้วกันเพราะว่าถ้า ไม่มีแฟนคลับที่แบบคอย support เราตั้งแต่ วันแรกที่เราเข้ามาเราก็คงแบบไม่มีโอกาสที่จะได้รับแบบโอกาสเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับผมก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆครับผมที่ support พวกเราแล้วก็ support ซีรีส์พี่เจตคนกลาง
อืมแล้วยิมล่ะ
ครับวันนี้ผมว่าเป็นเรียกว่าเป็นวันที่พิเศษเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่าด้วยที่จะเริ่มต้นปีใหม่ครับวันนี้ก็เออแล้วก็อีดู อี พี จบพร้อมกันในวันที่ยี่สิบเก้าพอดีที่ทุกคนจะได้แบบไป ไป ไปเลี้ยงส่งไป
อืม
ฉลอง
ไปเลี้ยง
ฉลอง
ปีใหม่ก่อน
ปีใหม่ฉลอง
เออ
ก่อนก่อนฉลองปีใหม่ครับผม
ปีใหม่
ถือว่า
อืม
เหมือนเป็นบรรยากาศก่อนแบบก่อน เรียกว่าเป็นบรรยากาศฉลองปีใหม่พร้อมกันด้วยใช่กับพี่เจตครับผม
อืม
แล้วก็ Merry Christmas ด้วยย้อนหลัง
อืมแล้ว ถ้าพูดถึงในซีรีส์ที่แฟนๆจะได้ดูกันอย่างเงี้ยค่ะแบบตอนนี้มันทำมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วอย่างเงี้ยแบบแฟนๆจะได้เห็นอะไรใน อี พี นี้บ้าง
เหมือนอากาศตอนนี้เลยครับ
นะคะเฮ้ย
ร้อนครับร้อน ร้อนแรงลุกเป็นไฟแน่นอนครับ อี พี สุดท้ายแล้วก็ทุกคนจะได้เห็นแบบความ หวานความกุ้งกิ้งกันครับผมนี้ได้เห็นแน่นอนครับแต่ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อืม อืมตื่นเต้นไหมจะได้เห็น react แฟน
ผมก็ตื่นเต้นตัวเองด้วย <laughs> ว่าอยากว่าเห็นตัวเองจะเป็นยังไงครับผม
ๆอืม
ใช่เพราะเราสองคนก็ยังไม่ได้ไม่ได้ดูหรือว่ายังยังไม่ได้เห็นเลยเห็นแค่ตัวอย่างเหมือนทุกคนเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันจะมีภาพไหนที่เราถ่ายไปแล้วแบบเขาเอาออกมาใช้ในวันนี้
เพราะว่า
อืม
บ้างใช่แล้วก็ ลุ้นตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่ามีภาพตอนช่วงระหว่างที่ไปกาญด้วยไปปิดจบที่กาญปิดกองที่กาญเลยรู้สึกว่ามันก็มีเรื่องราวดีๆที่กาญจนบุรีค่อนข้างเยอะครับ
อ
ผมผมเชื่อ
ใช่
ืม
ว่าเป็นสิ่งที่แบบ แฟนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นแบบคู่เราแบบเล่นแนวนี้มาก่อนครับผมก็จะได้เห็นในวันนี้แหละครับ
อืม อืมแล้วเราก็จะได้เห็นภาพนั้นพร้อมๆ
อ่าใช่ผมก็ลุ้นเหมือนกันว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงครับผม
ใช่
อืมแล้วเห็นว่าวันนี้นอกจากมี Final อี พี แล้วยังมีกิจกรรมบนเวทีด้วย
ใช่ครับวันนี้เราเตรียมโชว์มาให้แฟนๆดูครับผมก็จะมีโชว์ของพวกเราก็มีจะมีเซอร์ไพรส์พิเศษด้วยครับก็รอดูว่าจะเป็นยังไงครับผม
อืม อื ก็คือว่าแบบวันนี้คือแบบจัดหนักจัดเต็มให้แฟนๆเลย
ใช่ครับผม
อืมรู้สึกไงบ้างที่แบบว่าเราอยู่กับซีรีส์เรื่องนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่แรกอะจนตอนเนี้ยมันถึงแบบโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆอะแบบมันหายเหนื่อย
จริงๆก็รู้สึกดีใจเพราะว่าซีรีส์ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่แบบค่อนข้างจะยาวนานครับผมแล้วก็เรารับรู้ถึงแบบความตั้งใจของทีมงานปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆที่แบบเหมือนทีมงานแล้วก็พวกเราได้เจอมาแล้วสุดท้ายมันเหมือน
ง่วง ง่วง
ก็เราก็ช่วยกันทำจนมันสำเร็จแล้วก็วันนี้ตอนจบแล้วเรา
อืม
เราก็รู้สึกว่ามันดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเราเดินมาถึงแบบปลายทางของเราแล้วใช่ก็
อืม
ถือว่าเป็นความสำเร็จแหละครับผม
อื มแล้วไม่ใช่แค่เราที่แบบว่าอยู่มาตั้งแต่แรกแฟนๆที่แบบตั้งแต่แฟนนิ่ยายจนถึงแบบรู้ว่ามีโปรเจกต์จนถึงวันเนี้ยแบบมีอะไรอยากจะบอกพวกเขาบ้าง
ใช ครับผมก็อยากขอบคุณครับผมที่ support พวกเราตั้งแต่วันแรกเลยที่แบบไม่ว่าจะเป็นการส่ง food support หรือว่าส่งกำลังใจในในแฮชแท็กในการถ่ายทำคิวต่างๆครับผมแล้วก็ support ไม่ว่าจะเป็นการซื้อ วี ไอ พี ใน ไอ ชี อี หรือว่าแบบทุกทุกช่องทางเลยก็อยากขอบคุณที่แบบ support พวกเราในทุกๆอย่างเลยครับผม
อืมยิมล่ะ
ครับสำหรับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเวลาระยะเวลาที่ค่อนข้างนานพอสมควรครับที่อยู่กับเรื่องนี้มาสักพักใหญ่ๆเลยแล้วก็มีช่วงที่เวิร์กช็อปกันแล้วก็มีช่วงที่ถ่ายทำตลอดสองเดือนรู้สึกว่ามัน มันแบบว่ามันมันเป็นประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้หลายๆอย่างเยอะมากจริงๆแล้วก็ได้ คือเราเราได้บทเรียนหรือว่าประสบการณ์การถ่ายเรื่องนี้มาเยอะมากเพื่อที่จะไปต่อยอดกับเรื่องเรื่องอื่นหรือว่าความรู้ที่เราได้มาไปต่อยอดเรื่องอื่นอะไรรู้สึกว่ามันแบบเราเราก็เต็มที่กับมันค่อนข้างเยอะมาก
อ่ะในเจ็ด อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีอะไรประทับใจที่สุดในซีรีส์บ้าง
ซีนประทับใจเหรอ เออ ประทับใจทุกซีน
อืม
ตอบดีไหม <laughs> จริงๆจริงๆผมชอบ อี พี ที่ชอบที่สุดก็ อี พี กีฬาสีเพราะรู้สึกว่า อี พี นั้นมันมันสนุกแบบ เรารู้สึกว่าเราดูแล้วมันจบไวคือมันดูแล้วเพลินครับผมแล้วก็มันมีหลายอารมณ์ใน อี พี นั้นครับผม
อืม
ส่วนผม ก็ บอกไม่ถูกว่าโดดเด่นที่สุดยังยังยังไม่แน่ใจเพราะมันมันก็มีหลายซีนแต่ว่ารู้สึกว่า ถ้าตัวเองชอบก็ ช่วง อี พี จบอ่า
อ่าอาจจะ อี พี นี้หรือเปล่าว่าแบบอาจจะมีแบบซีนที่คนไม่เคยเห็นก็อาจจะ
เออ เออ
ไม่รู้ก็รอดูพร้อมกันอยู่ครับผมเราก็ยังไม่ยังไม่ได้ดูเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
ถ่ายทำกันมาเป็นเวลานานแล้วก่อนอันนี้เราก็แบบอาจจะแบบยังไม่ได้มาทำงานด้วยกันแบบจริงจังมาก
อืม
คุณมีอะไรประทับใจกันและกันบ้าง
เรื่องใจของเขาเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การ take care ดูแลเขาจะเป็นคนที่ใส่ใจ ในในรายละเอียดเล็กๆซึ่งเราไม่มีคนที่แบบใส่ใจรายละเอียดเล็กๆเรามีแบบคนใส่ใจเรื่องใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็แบบเรียกว่ามีมีคนมาเติมเต็มเลย
เอออ๋อเหมือนพี่เจตนี่หรือเปล่า
เปล่านะ
เออ แล้วติวเตอร์ลามีอะไรประทับใจยิมบ้าง
ผมประทับใจความพยายามของเขาเพราะว่าเราเห็นเขาแบบพยายามมากตั้งแต่แบบตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์เวิร์กช็อปแล้วก็แบบไม่ว่าจะเป็นออกกองเขาก็ดูแบบดูแบบเหมือน active ตลอดเวลาแบบตั้งใจตลอดเวลาเนี่ยเรารู้สึกว่าประทับใจเราไม่เคยแบบเห็นเขาแบบในด้านแบบที่แบบพยายามแบบมากๆขนาดนี้มาก่อนครับเราก็รู้สึกว่าประทับใจในด้านนี้ครับ
อืม
จริงก็ทุกคนแบบพยายามกับเรื่องนี้มากๆทุกคน
ใช
อืม
เลย่แต่ว่าเอิ่มของเขาก็มีโหมดที่ตั้งใจมากเหมือนกันซึ่งเราก็เห็นแล้วก็อยากชมเขาด้วยว่าแบบเขาตั้งใจตั้งแต่ตอนช่วงเวิร์กช็อปแบบมีมีช่วงที่แบบเขายัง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 ไม่คิดกับตัวละครอะไรเงี้ยเขาก็แบบ แบบเค้นออกมาเนี่ยเขาพยายามเค้นหรือว่าหาว่ามันมันใช่หรือไม่ใช่มันยังไม่เจอนะเขาแบบค่อนข้าง
อืม
ตั้งใจมากเหมือนกัน
อยากชมก็ชมได้นะตอนนี้มันชมได้แล้วนะ
อ่า
ก็ชมตลอดอยู่แล
ก็หันมาชม้สิ
วชมตลอดอยู่แล้ว
เออก็เห็นนะก็บอกให้หันมาชมหน่อย
เนี่ย
ก็นี่ไงมันมันอ้อมไงมันพูดออกไง
เนี่ยเขาไม่กล้ามองหน้าเนี่ยเขาอืม
เออ อ่ามาถึงเออเนี่ยเห็นไหมเขาอยากให้ชม
เห็นไหมขนาดเขาหันหน้ามาเขายังไม่มองผม
เออเนี่ยน้อยใจแล้วนะวันวันนี้ยิมพูดน้อยนะมันแปลก
อ๋อเหรออยู่พูดน้อยเหรอ
อากาศร้อนหรือเปล่าจริงทุกคนร้อนเหมือนกันไหมผมร้อนมาก
ๆใช่ เออ เอามาถึงตรงนี้เราอยากบอกอะไรกับตัวละครของเราบ้างเราต้องส่งพี่เจกับน้องไม้กลับคืนสู่นิยายแล้วนะ
คือ อืมผม ผมรู้สึกว่าก็เป็นอีกความสำเร็จหนึ่งเพราะว่าเรา เรามองความสำเร็จแต่ละเรื่องแบบว่าเราทำได้ถึงถึงถึงจนจบแล้วอะไรเงี้ยในเรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเรื่องอื่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็ตั้งใจในทุกๆเรื่องแล้วก็ในสำหรับเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเราก็ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างเยอะมากแล้วเราก็ตั้งใจกับมันเยอะมากเราก็รู้สึกว่าแบบ มัน มันมัน มัน มันตั้งใจอะ มันเป็นมันมีรายละเอียดเล็กน้อยแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆในระหว่างออกกองเยอะมากจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งเราสามารถแบบได้ความรู้จากตรงนี้เยอะมากจริงๆเพราะว่ารู้สึกเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองจากตรงนี้แบบก็ค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันสามารถไปต่อยอดกับคอนเสิร์ตหรือว่าในหลายๆอย่างได้อะไรเงี้ยสำหรับตัวเราอะไรเงี้ย
พัตเตอร์ค่ะ
ครับก็รู้สึก ดีใจครับที่ได้รับตัวละครน้องไม้ครับผมแล้วก็อยากขอบคุณน้องไม้ที่เหมือนทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบการเข้าไปในอยู่ในชีวิตน้องไม้ไม่ว่าจะเป็นการแบบทำงานหรือว่าการเรียนรู้แบบชีวิตต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำงานในออฟฟิศหรือว่าการอยู่กับพี่เจตเราเหมือนเราได้แบบประสบการณ์ใหม่ๆการเข้าไปอยู่ในชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าเราได้มุมมองใหม่ๆแบบเยอะมากๆแล้วเรารู้สึกว่า น้องไม้นี่ทำให้เราได้แบบเหมือนประสบการณ์การทำงานต่างๆแบบเยอะมากๆครับผมที่ทำให้เราไปต่อยอดในเรื่องต่อไปได้ครับผม
อืม
ซึ่งช่วงช่วงนี้ผมก็เริ่มเอาออกจากตัวละครมาบ้างแล้วเพราะว่ากำลังเตรียมแบบ Zomvivor อยู่อะไรเงี้ยแล้วก็กำลังเตรียมแบบคอนเสิร์ตด้วยช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ
อืม
เหนื่อยล้า
ยุ่งพอสมควร
อืม
<laughs> ทั้งวันทั้งคืนครับช่วงนี้
อืมแต่ว่าก่อนหน้านี้คุณก็ไปแวะไปพักผ่อนกันมาเป็นยังไงบ้าง
อา ก็ไปทำงานเหมือนกันครับแค่มีวันพักผ่อนครับผม
เรียกว่าผมชอบมากจริงๆอันนี้คือมีแรงพูด
เอออ่ะไหนเล่า
ชอบ ชอบ
อ่าในในเล่า
สิไหนไหนเล่าไหนเล่า
บรรยากาศชอบบรรยากาศ
มันต้องมีเรื่องเล่าแล้วนะจุด
เออ
เยอะมากจริงๆผมนี่ชอบเล่า
ณจุดนี้แล้ว อ่าเล่าสักเรื่อง
คือว่า ตอนไปเกาหลีใช่ไหมเราเราก็แบบ ครั้งครั้งนี้รู้สึกเป็นครั้งที่เออ happy มากๆเหมือนกันอะไรอย่างนี้เพราะว่าครั้งนี้มันแบบว่า มีทำงานหนักๆเนี่ยสองวัน
อืม
ใช่
นอกนั้นเราแบบ
เที่ยว
ว่าง
<laughs> เที่ยวเลย
ใช่
อืม
เรียกว่าผมผมผมได้ได้ไปสอดส่องพื้นที่ต่างๆหรือว่าได้ได้ไปเรียกว่าทำความรู้จักพื้นที่ต่างๆให้มากขึ้น
อืม
ใช่เพื่อเผื่อในอนาคตปีหน้าเรามีมีตที่เกาหลีอะไรเราจะได้แบบคล่องแคล่วว่องไวอะไรอย่างนี้
อืม มันต้องมีเรื่องเล่าแล้วเปล่าอย่างเงี้ย
เผื่อไปอยู่เกาหลี เรื่องเล่าเหรอ มีแค่เรื่องเล่าตอนหิมะตกวันเดียวเพราะว่าเพราะทุกคนเล่นหิมะกันหมด
ใช่เสียดายมาก
แล้ว
แล้ว
แล้วแล้วเราก็เล่นด้วย คือวันอื่นมันไม่มีไงวันอื่นแบบว่า
ใช่ ใช่
หิมะไม่ตกตกวันเดียวก็เลยแบบว่าสนุกสนุกทางหนักวันเดียวเพราะว่าแบบ ทุกคนแกล้งวันวันวันนั้นทุกคนแบบ enjoy
ใช่ เรื่องหิมะใส่กันสนุกมากวัน
ใช่
แล้วเตอร์เป็นยังไงคะ
สนุกครับจริงๆก็บรรยากาศก็คล้ายๆกับปีก่อนที่ที่เคยไปเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาเดียวกันเลยแล้วก็มันหนาวแบบพอๆกันอาจจะหนาวกว่าปีก่อนนิดนึงจริงๆมาครั้งนี้ เหมือนเราเตรียมใจว่าหิมะไม่ตกแน่นอนแต่จริงๆก็แบบโผล่มาตกวันหนึ่งก็รู้สึกว่า happy แบบกับบรรยากาศนี้
แต่ก็แต่ปีที่แล้วเนี่ยมันตกเยอะมากตกทุกวัน
ใช่
แต่ว่าก็เลยได้รูปสวยๆทุกวัน
<laughs>
อ่ะมาถึง ดี เอ็ม ดี บ้างเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วจ้า
ครับ
หนักมากช่วงนี้ครับผมก็ เรียกว่าซ้อมทุกวันแล้วก็วันหนึ่งซ้อมหลายโชว์หลายที่มากอาจจะแบบ
อืม
สองสามที่เลยอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเราแบบแต่ละ แต่ละ part แต่ละแต่ละคนก็แบบเตรียมตัวใน part ของตัวเองคือแบบ รู้สึกเหนื่อยแต่แบบ อยากให้ทุกคนรอดูเลยว่าแต่ละโชว์คือแบบยิ่งใหญ่แบบแล้วก็รู้สึกว่าแต่ละโชว์มันเหมือนเป็นการแบบเรียกว่า มากยิ่งขึ้นกว่าแบบ ดี เอ็ม ดี ครั้งก่อนครับผมก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนแบบ ซื้อบัตรแล้วก็มาดูพวกเรากันเยอะๆนะครับผม
ซึ่งผม spoil นิดนึงว่าเออโชว์ ดี เอ็ม ดี Land ครั้งนี้ทุกคนน่าจะ ว้าวแล้วก็ Amazing กับหลายๆคนเพราะว่ามีทั้ง Gen สามด้วยที่เข้ามาใหม่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าก็ทุกคนอาจจะได้เห็นสิ่งใหม่ๆมากขึ้นแล้วก็ได้เห็นแบบอะไรที่มัน up level มากขึ้นเยอะมากจริงทุกคนอาจจะแบบว้าว ว้าวมากผมบอกได้เลยผมเห็นผมเห็นเอง ผมยังอึ้งเลย
อุ้ย เห็นเมื่อไหร่อะ
เห็นในคลิปเพราะว่ามีอยู่หนึ่งมีวันก่อนผมผมไม่ได้ไปซ้อมแล้วก็ผมเห็นเขาอัดคลิปมาที่แบบเขาซ้อมกันเลยแล้วผมเห็นเห็นเห็นแบบว่าอู้
อ๋อ
คน perfect นี่ขนาดแค่ยัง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 ไม่จบหมดอะไรเงี้ยแต่ทุกคนแบบว่าแบบเป็นเป็นโหดมาก
เมื่อวาน เมื่อวานเราไม่มาโอ้โหเมื่อวานคือโอ้โหสุดๆอ่ะ
ใช่ผมเห็นคลิปแล้วแล้วผมอึ้งเลยแบบ
อืม
ผมผมรู้สึกว่าผมต้อง ฟิตร่างกายอีก
อืม แล้วโชว์คู่ของเราปีนี้จะไปใน way ไหนน่ารักเซ็กซี่หรือว่าอะไร
ผมว่าเป็นเวยกน้ำหนักปีนี้ เพราะว่า
<laughs> เฮ้ยจริง
เพราะว่าปีนี้เราค่อนข้างฟิตกันหนักมากจริงๆ
เวยยกน้ำหนัก
หมายถึงว่าอะไรคุณจะให้เขายกคุณขึ้นเวทีเหรอ
เวโปรตีนปะเนี่ย
ก็นิดนึง เพราะว่าแบบน้ำหนักเราเบาแล้ว
เออ
<laughs>
ไม่มี spoil หน่อยเหรอสักนิด
ไม่เราอาจจะไปบินบนฮอได้
เออ
ใช่ต้องรอดูครับ
ถ้าเกิดให้นิยามสามคำสำหรับคู่เราจะไงบ้าง ดี เอ็ม ดี แลนด์
อืม
สนุกสุดขั้ว
เกินปะ
เกินเหรอสนุกสุดขั้วสามครับสนุกสุดขั้ว
spoil นิดนึงเออสามคำสามคำคู่เรา
อ่า อะไรดี
สุด
หลายรสชาติหลายรสชาติครับผม
อ่ะรถไหนบ้าง
เออ
ๆผมมีรสชาติเดียวเลย
เค็ม
ไม่
หวานไหม
มีรสชาติเค็มเพราะเหงื่อ
อุ้ยแสดงว่าหมายเขาหมายถึงอาจจะแบบเต้นหนักหรือว่าอะไรไม่รู้อย่างงี้เหงื่อแบบ
ผมว่าคงเต้นแหละเพราะว่าเพราะว่าน่าจะอยู่อย่างเดียว
เหงื่อท่วม เต้นแรงแน่นอนครับ
แรงแน่นอนผมนี่ต้องแบบเรียกว่า ต้องวิ่งรอบสนามหนึ่งร้อยครั้งอะถึงร่างกายจะ firm เยอะๆ
สุดท้ายแล้วให้ฝากหน่อยทำไมวันนี้ Energy ยิม drop จัง
อากาศร้อน
เอเจ drop เหรอ ก็ทุกคน drop ยิมก็ drop เนี่ย
<laughs>
คือแบบว่า
โอ้ยตายแล้ว
เอ้ย
คือผมเข้ามาทุกคนแบบ drop หมดเลย ผมก็เลย drop ตามทุกคนเนี่ยผมก็เลยไม่มีแรง
อ่ะอ่ะ ฝาก
หน่อยดีว่าสุดท้ายแล้วเอาแบบ energy
ขอแบบดีดๆเลย
ดีดๆเลย
ครับผม
เอ้ย
<laughs> ครับผมยังไงก็ฝากงานวันนี้ด้วยนะครับผมก็พี่เจตคนกลางตอนจบแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างเรื่องราวจะเป็นแบบไหนบอกเลยว่ามันมันไฟลุกมากๆวันนี้แหละครับแล้วก็อยากฝากคอนเสิร์ต ดี เอ็ม ดี Land สองด้วยนะครับก็อยากให้ทุกคนแบบมาเจอพวกเราเยอะๆนะครับแต่ละคนก็ตั้งใจมากๆใน part ของตัวเองนะครับก็มาเจอพวกเรากันเยอะๆนะครับผม
ครับยังไงวันนี้ต้องฝากพี่เจตคนกลาง อี พี สุดท้ายของเรานะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าเราจะมานั่ง react ด้วยกันอย่างร้อนแรง เพราะว่าเราเรียกว่าฉากร้อนแรงแล้วก็ถ่ายเยอะเหมือนกันยังไงก็ต้องฝากด้วยนะครับกับฉากนี้แล้วก็มีอีกหลายซีนในใน อี พี นี้ด้วยที่แบบว่าเป็นความรู้สึกเกี่ยวกับครอบครัวของแต่ละฝ่ายมันน่ารักกุ๊กกิ๊กมาก
อืม
ซึ่งผมอยากให้ให้ทั้งสองครอบครัวมาเจอกัน แต่ไม่รู้ยังไงต้องรอดูนะ
อ่าฝาก ดี เอ็ม ดี Land ด้วย
ครับ ดี เอ็ม ดี Land แบบผมบอกว่าไม่มาดูไม่ได้เลย เพราะว่ามันมันมันโชว์เยอะมากจริงๆ แล้วก็ทุกอย่างแบบค่อนข้าง
ใช่
perfect มากจริงๆ ไม่ได้อวยนะ แต่ว่าจากที่ดูดูการซ้อมที่ยังไม่ไม่ finish เนี่ยยังแบบว้าวเลยอะไรเงี้ยซึ่งเอ่อครั้งนี้เรามีแบบว่ามี choreograph หลายที่ แล้วก็มีโชว์เรียกว่าทั้งในในกรุงเทพเลยอะไรเงี้ยที่เป็นคนทำ choreograph อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นแหล่งรวมนักเต้นด้วยรู้สึกว่าน่าจะร้อนแรงไฟมากจริงๆ
ใช่ครับผมจริงๆก็ก็ไม่ได้มีโอกาสแบบจัดคอนแบบรวมบ่อยๆใช่ก็อยากให้ทุกคนมาครับผมก็ไม่รู้ว่าถ้าจะมีก็ไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่ก็อยากให้ทุกคนมาใน
อืม
ดี เอ็ม ดี Land ทู ครั้งนี้ครับผม
อืม ฝากบอกด้วยปีหน้าติดตามเตอร์ยิมด้วยนะคะมีผลงานรออยู่
ครับผมก็ปีหน้าก็ทุกคนก็ไม่น่าเหงาเพราะว่าปีหน้าพวกเราก็จะมีผลงานให้ทุกคนยังยังได้ชมกันอยู่ใช่ก็จะมี Zomvivor นะครับแล้วก็ซีรีส์เกาหลีของพวกเราสองคนนะครับ
ใช่แล้วผมบอกไม่เหงาแน่ๆเลยอะ
<laughs> นี่
ว่าผมบอกว่าเอ้ยลิ้นพันหมดแล้วช่วงนี้แบบผมว่าผมยุ่งๆอ่ะคือว่าช่วงนี้เนี่ยผมว่าไม่ต้องถึงปีหน้าผมว่าเราจะไม่เหงาตั้งแต่ปีนี้ฮะเพราะว่ายังไงก็ฝากไปหาเตอร์สามสิบเอ็ดด้วยนะครับ
เอ้ย ใช่ ใช่
เผื่อแบบจะได้ฝากคนที่ถึงของเตอร์มาหายิมอะไรอย่างนี้
เนี่ย ใช่ก็ฝากคนข้างๆมาให้กำลังใจด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า
เออ
<laughs>
ยังไงเราอะยังไงเขาบอกเออเขาแบบเออ
ยังไงนะ เขาอ้อนวอนแล้ว เข้าวัดทำบุญนะ
ผมสวดมนต์ข้ามปีครับ
อ่าจะคอยดู
เออ
ผมสวดมนต์ข้ามปีครับคืนนี้
ครับ
ไปสวนข้างๆเขาก็ได้นะ
ปีนี้
เออ
ให้เขาทำงานอย่างแบบมีความสุขก่อน
ใช่
เขามีเราเขาอาจจะสุขมากขึ้นกว่าเดิม
เออ
ให้เขามาสวดมนต์คู่กับเราดีกว่า
แต่เขาต้องทำงานไง
cancel งานเลยเหรอ
cancel งานเลยผมว่า
อุ้ยไม่ได้
<laughs> เออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ